ข้าพเจ้าขอตั้งสัตยาธิษฐาน ขออานุภาพแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาแล้วในวันนี้ จงเป็นพลวปัจจัย เป็นนิสัยตามส่ง ให้ข้าพเจ้ามีความสุข ความเจริญ และเกิดปัญญาญาณ ทั้งชาตินี้และชาติหน้า ตลอดชาติอย่างยิ่ง จนถึงความพ้นทุกข์ คือพระนิพพานเทอญ ขอผลบุญกุศลนี้ จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาล ถึงบิดามารดาและครูอาจารย์ ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน คนเคยร่วมทำงานการกุศล มีส่วนได้ในผลกุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน ขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เทอญ ขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุข อย่ามีความทุกข์ อย่ามีเวร อย่ามีความพยาบาทเบียดเบียน อย่ามีความทุกข์กายทุกข์ใจ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง จงเป็นผู้มีความสุข ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง จงเป็นผู้ไม่มีเวร ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง จงอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกัน ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง จงเป็นผู้ไม่มีทุกข์ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง จงรักษาตนอยู่เป็นสุขเถิด ขอสัตว์ทั้งหลายทั้ง